แก้มซาย่ยโอ้ยซ้าอีจอมมีแ้วแซวแล้วแซวแซวแซฟังรื้อบรูยเอ๊ยเอ๊ยเอ็นเอ็นเอยคนปกติท่ไปเขาไม่เห็นหรอกนะตรงนี้อะไรอย่างเี้มันต้องใกล้ชิดจิงๆ อันตรายนม่เลอเงไหนี่อันนี้ทำไมนี่เป็นนี่เป็นกองทุนใช่ไหมคะโอ้ไปใชัดขนาดนน เรียก,กว่าหวานเสมอต้นเสมอไปายจริงๆคะ่ะสำหรับคู่รักแห่งคูบอลหนุน่มแกชาลีและหวานใจสาวชาวเกาหลีจีการมีคืนแทนเป็นคู่รักสุดครั้งรักไปแล้ว ล่าสุดค่ะหนุ่มแล็กชาลีก็ได้มาไล์ขายของค่ะแม้ว่างานนี้กามินจะไม่ได้ร่วมไล์ด้วยแต่ก็มีมาแซมบางช่วงบางตอนก็ทำเอามดขึ้นหน้าจอแถมงานนี้กามินยังมาสร้างสีสันด้วยการเปิดคณะตลกแห่งคูบันไปเลยค่ะคือถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเล่งทำผมนภาษาอังกฤษใช่ไหมช่เมียงเนี้ยไม่ได้เหรอใช่เมียใครจะรู้วะาหน่อยยัเนาะเชียงใหม่ คานบูอบูบู๊คบอ้องถาม้อการลองถามยากสีเหลืองยังรู้แอะยังยังอะไรยังมีอนะยังนีโตเออวาดอายาได้อุงวาดอายาด้วยอ่า how a r you how are you เปิดขนาดได้แล้วเปิดขนาดได้แล้วเออดี่ออดี่ออดีเล็บใหญ่ รีบดีวาก็เป็นหนึ่งไลา์ที่สนุกแฮปปี้และตลกสุดๆไปเลยค่ะความเคมีหากันจนเจอน่ารักลงตัวสุดๆจากไล์ก่อนเป็นคณะลิเกสู่ไลท์นี้เป็นคณะตลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง D N t o Party ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ